สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมความสวยงามของ โต๊ะนะคะ โต๊ะที่ทำมาจาก จักรเย็บผ้านะคะ เมื่อวานเราไปซื้อของลูกค้ามาแล้วก็ช่างโลมานะคะ ช่างโลมาก็ได้มานะคะ ตัวนี้ก็ขาก็เปื่อยแล้วนะคะ ขาเปื่อยแล้วพี่หลีก็เลยตัดส่วนขาตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ใช้ไม้เสริมขึ้นมานะคะ ใช้ไม้เสริมขึ้นมา เนื่องจากว่าถ้าเราไม่เสริมไอ้ตัวนี้นะคะเขาก็จะติดดินเกินไปนะคะ เขาก็จะติดเกินไปแต่อันนี้เขาลอยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยเสริมด้วยไม้ขึ้นมานิดนึงนะคะ พี่หลีทำแป๊บเดียวค่ะ เสร็จแล้วดิฉันก็ไม่ได้ถ่ายตอนพี่หลีทำนะคะ เนื่องจากทำงานอยู่ไม่ว่างนะคะ พี่หลีก็ ทำแป๊บเดียวออกมาเสร็จ ส่วนไม้นี้ก็นะคะ ได้มาจากร้านอาหารที่เราไปรื้อที่ สงขลานะคะ ที่ริมทะเลก็ได้มาที่เขาทำรั้วก็เก็บมา แล้วก็มาได้จากนี้เข้ากันพอดีเลยค่ะ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่สวยไหมคะ สวยไหมคะ เมื่อก่อนนี้เราได้มาหลายตัวนะคะ ได้มาหลายตัวก็จะมีเพื่อนนะคะ ที่ขายของเก่าโบราณที่ตลาดนัดนะคะ ตลาด ของโบราณแถวบ้านเนี่ยค่ะ ก็มารับซื้อของเรานะคะ ก็ให้เราอยู่ที่โล ที่ตัวหนึ่งนะคะ แล้วแต่สภาพอยู่ที่500ขึ้นนะคะ500 600 700 800แล้วแต่สภาพนะคะ ตัวนี้ถ้าขายให้เพื่อนก็ ถ้าทำเสร็จแบบนี้แล้วต้องเป็นพันนะคะ ก็เป็นพันนะคะ ตัวนี้เป็นพันเลยนะ แต่ว่าที่เราขายให้เพื่อนไปตัว500-600นั่นคือ เฉพาะขานะคะ ไม่ได้ทำโต๊ะแบบนี้ อันนี้คือทำออกมาแล้วก็เป็นพันค่ะ เนี่ยค่ะ พามาดูนะคะ ของเก่ารีไซเคิล อีกชนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า เราซื้อมาในราคาเศษเหล็กเนาะวันนั้นชั่งโลมา15 โลค่ะ15 โลซื้อลูกค้ามาโล11 บาท ก็มาทำออกมาแบบนี้สวยไหมคะ ดิฉันว่าสวยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ พี่ลีก็ต่อไม้มาตรงนี้นะคะ ขึ้นมาแล้วก็มา ทับใช้น็อตยึดนะคะ ยึดกับเหล็กเลย ใช้สว่านเจาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ พามาดูคลิป ยามเย็นอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ